ทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุนาตุเมภันเตสังโฆ อายุโพสโทปนรโส ยะดิสังฆสปตะกัลลัง สังโฆโพสทังกรายาปาติโมขังอุริสยา กิงสังฆสาปุปกิจังปริสุทธิงอยิสัมมันตโรเจตาปาติโมขังอริสิติสัมเมตังสเบวสันตาสาธุกังสุโนมมาสิกโรเมสัตยาปติสาวการยาสันทิยาปฏิยตุหิพุทธวังตุหิภเวนะโคมหายิสมันเตวิสุทธาติวิริสามิยถาโคมนะปเจกโพธิสาวิยการนังหุติเอวเมวังอิรูปายปริสายวัตติยังอนุสาวิสังโหติโยมนาวิโกโยวตติยังอนุสาวิยามานิสรามานิสันติงอปตินุกรายาสัมปจานุสาวาลสาโหติสัมปจานุสาวโลโคปนายสัมมันตุอันตรายโกธมวุโตภควตาตัสมสรามานิภิกขุนาปเนนะ เวสุตเปเคนะสันติอปติวิกาตบายวิกติหิสาภาโสโหติ ตาตเรเมจตโรหปรายกาธรรมาอุริสอากาชันติโยมนาวิโกวิคุนังสิกขาสาชีวสมาปนุสิกปัจจขายะดุบัญญังนาวิกตหะเมตุนังธรรมังปฏิเสวยนะพุทธราชานกตายวิปรายโกโหติอสังวาโสโยมนาวิโกคามาวารัญโยอดินังเทยสังขาตังอดิยยถารูเปอดิดาดันเดราชาโนจรังเหตวะหะดิยงบันดิยงอปาบาหิยังวโจโลสิบาโลสิมันโหติเทโนสีติตถารูวังภิกขุอดินัง อริยมานโหยังวิปรายโกโหติอสังวาโสโยมนาวิโกสันจิจามนุสวิกังเกเวตพโรปยาสัทธารกังวัสปริยสยมรณะวันนังวาสังวานิยวรณโยสมาจปยะ อัมโพบริษัท